วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเสน่ห์รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมด้วยผอ.กลุ่ม นำบุคลากรในสังกัดจัดกิจกรรมสร้างวัฒนธรรมองค์กรเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต โดยร่วมกันร้องเพลงชาติไทย ไหว้พระสวดมนต์ กล่าวปฏิญญาเขตพื้นที่การศึกษาสุจริต ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีเพลงสดุดีจอมราชาและเพลงจำขึ้นใจ ต่อด้วยกิจกรรมขยับกายสบายชีวีออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสโดยพร้อมเพรียงกัน สัปดาห์นี้ดำเนินกิจกรรมโดยนางสิริพรชัยริน นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผอ.กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ต่อจากนั้นนายเสน่ห์รัชดาและตัวแทนกลุ่มหน่วยได้แจ้งข้อราชการสำคัญประจำสัปดาห์ ณ ห้องประชุมล้านเงิน สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง วันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.อนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดและบรรยายพิเศษการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความสุขความเข้มแข็งในใจครูและการดูแลสุขภาพจิตของนักเรียนนประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้นโยบายส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสุขภาพจิตของนักเรียน ส่งเสริมการพัฒนาทักษะในการดูแล และให้คำปรึกษาแก่นักเรียน พัฒนากลยุทธ์และแนวทางการสร้างสภาพแวดล้อมที่เสริมความสุข และความเข้มแข็งในจิตใจของนักเรียน เพื่อให้ครูสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสุขภาพจิตของตนเอง และนักเรียนได้อย่างเหมาะสม โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่รับผิดชอบงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนเข้าร่วมอบรมจำนวน หกสิบห้า คน ได้รับความอนุเคราะห์จากกรมสุขภาพจิตศูนย์สุขภาพจิตที่หนึ่ง และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเชียงใหม่ ร่วมวางแผนการจัดฝึกอบรม และเป็นวิทยากรในครั้งนี้ ดำเนินกิจกรรมโดยกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ณ ห้องประชุมล้านเงิน สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง วันอังคารที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดร.อนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่ สิบห้า ประธานกรรมการ พร้อมด้วยนายสกลชัยธงรัตน์ ผอ.สพป.ลำปางเขตสาม และนางสาวกัญญาพัฒน์พงดีรองผอ.สพป.แม่ฮ่องสอนเขตสองคณะกรรมการที่ปรึกษาพี่เลี้ยงดำเนินการให้คำปรึกษาและแนะนำในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในระยะเวลา หนึ่ง ปีครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบ Zoom Meeting แก่รองผอ.สพท.จำนวน สิบเอ็ด ราย ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาต้นสังกัด โดยมีนางสาวพนีจันแก้วผอ.กลุ่มบริหารงานบุคคลเป็นผู้ช่วยเลขานุการ ณ ห้องประชุมล้านนา สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง วันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด นายอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ในฐานะอนุกรรมการและเลขานุการอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง จัดประชุมอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง ครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบและอนุมัติการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของสพปเชียงใหม่เขตหนึ่งให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีนายสิทธิชัยมูลเขียนประธานอกคสเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยนายเสน่ห์รัชดา รองผอสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง นางสาวอภณีจันแก้วผอกลุ่มบริหารงานบุคคล ผู้ช่วยเลขานุการและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมแบบออนไลน์และออนไซต์ณห้องประชุมล้านนาสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมด้วยนางสาวเทพีกับปุรวรรณผอกลุ่มอำนวยการและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมเพื่อรับการติดตามการดำเนินงานโครงการสุขหาดีมีความสุข ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมล้านตองสพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง โดยมีดรภูธรจันทหงษ์ปุญญจรัตธรรมรงค์ ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นประธานในการประชุมเพื่อให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประชาสัมพันธ์ให้สถานศึกษาในสังกัดใช้ตราสัญลักษณ์สุขหาดีมีความสุข ให้ถูกต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกันรวมถึงการกำกับติดตามการดำเนินงานสุขหาดีมีความสุขของสถานศึกษาในสังกัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อความยั่งยืนและเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาต่อไป วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดรอนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมด้วยผู้อำนวยการกลุ่มหน่วยศึกษานิเทศ และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนการติดตามประเมินผลการบริหาร และการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ณ ห้องประชุมล้านนา สพปเชียงใหม่เขตหนึ่ง